วันนี้ค่ะ มีข้อเสนอนะคะ หนึ่งในแปดพรรคบอกว่าไปแก้
ครับ
เอ็ม โอ ยู เถอะไอ้ที่เขียนไปเซ็นไปอ่ะ
ครับ คือเขาบอกว่าแก้ได้แก้ได้
สถานการณ์มันพลิกแล้ว
สามารถปรับแก้ได้นะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะพรรคเล็กนะคะ หัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่ค่ะเขาระบุว่าเมื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยแล้วค่ะ ก็ถึงเวลานะคะที่ว่า เอ็ม โอ ยู เดิมมันใช้ไม่ได้ก็ในเมื่อจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่กันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ไปแก้เถอะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะจะเอาพรรคอื่นมาร่วมด้วยหรือไม่เพื่อให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงค่ะ แต่ก็ยึดนะคะใน แปด พรรคร่วมเนี่ยเอ๊ะเราก็สามารถดำเนินการได้อยู่นะ แปด พรรคเนี่ย
ครับ นายชาวลิตขจรพงศ์กิรติครับ หัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่นะฮะ มีการกล่าวถึงกรณีที่มีข้อเสนอให้มีการแก้ข้อตกลงร่วมกันของ แปด พรรคร่วมรัฐบาลครับ หรือ เอ็ม โอ ยู ครับ ว่า เอ็ม โอ ยู ที่ทำกันครั้งแรกมี ยี่สิบสาม ข้อ เพราะทั้ง แปด พรรคสนับสนุนให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก และส่วนใหญ่ทั้ง ยี่สิบสาม ข้อเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลทั้งหมด แต่เมื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เอ็ม โอ ยู เดิมจึงใช้ไม่ได้ครับ ต้องให้พรรคเพื่อไทยทำใหม่ แต่จะทำหรือไม่ก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทย เพราะเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลฮะ และจะไปเอาพรรคอื่นมาร่วมเพื่อให้ได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง หรือจะยึดใน แปด พรรคร่วมก็สามารถทำได้ครับ การฉีก เอ็ม โอ ยู เดิมและก็ร่างใหม่เนี่ยจะกระทบความสัมพันธ์กับ แปด พรรคหรือไม่นั้นนะครับ นายชวลิตบอกนะครับว่าอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเลย หากยึดร่างเดิมแล้วนำมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแล้วเอา แปด พรรคร่วมเดินมาเหมือนจะเป็นแนวร่วมก็เหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนข้อความเท่านั้น แต่ที่ตนเสนอให้มีการแก้เพราะอาจจะมีการอ่านทบทวนดูใน เอ็ม โอ ยู เดิมนั้น เนื้อหาเป็นของพรรคก้าวไกลทั้งหมด เมื่อส่งไม้ต่อก็ต้องให้ทางพรรคเพื่อไทยไปทำใหม่ครับ ส่วนจะดึงพรรคใดมาร่วมหรือเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเลยครับ
ค่ะ ส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลนะคะ มองว่าการเจรจาของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นการยืมมือเพื่อนเพื่อผลักพรรคก้าวไกลนะคะ เรื่องนี้ค่ะ คุณชวลิตเชื่อว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เพราะพรรคเพื่อไทยเชิญพรรคต่างขั้วมาเพื่อเป็นการปรึกษาหาทางออก ซึ่งทั้ง ห้า พรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็ให้คำแนะนำกับแปด แปด ขออภัยค่ะ กับแปด
ครับ
พรรคร่วมไปแล้วในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้าง และก็ควรที่จะมีการแก้ไขในเรื่องใดๆด้วยค่ะ
ก็ต้องจับตาว่าทางเพื่อไทยเนี่ยจะมีการแก้ไข เอ็ม โอ ยู หรือเปล่าด้วยนะครับ
มันก็มีคนมาบอกว่าไม่ต้องแก้หรอกเพราะว่าเอาเวลาแก้
ครับ
เอ็ม โอ ยู น่ะไปหาเสียงไปคุยกับสวดีกว่าไหม
<laughs>
มันก็นานาจิตตังกันไปคุณก้องแต่ถ้าแก้แล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีอะไรขยับขยายมากไปกว่าเดิมหรอกอืม
ใช่ ครับ ครับผม